พาณิชย์จังหวัดตราดร่วมผู้ประกอบการโรงงานปาล์มน้ำมันเรียกประชุมเกษตรกรชาวสวนปาล์มพัฒนาคุณภาพผลผลิต นายประสิทธิ์ นาคดี พาณิชย์จังหวัดตราดพร้อมด้วยนายศุภชัย จินตนาเลิศ ประธานกรรมการบริหารบริษัทสุขสมบูรณ์น้ำมันปาล์มจำกัด ร่วมกันจัดประชุมชี้แจงการพัฒนาคุณภาพปาล์มน้ำมันให้กับเกษตรกรชาวสวนปาล์มในพื้นที่จังหวัดตราดจำนวน 50 คน ที่ห้องประชุมโรงเรียนเนินทรายวิทยาคมอำเภอเมืองตราด พาณิชย์จังหวัดตราดกล่าวว่า การประชุมในครั้งนี้เพื่อชี้แจงการประกาศราคารับซื้อผลปาล์มและทลายรวมถึงผลปาล์มร่วง และราคาน้ำมันปาล์มดิบแนะนำที่อัตราน้ำมันร้อยละ 17 ให้รับซื้อในราคาไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ 4 บาท ซึ่งเป็นการกำหนดราคาณโรงงานกลั่นน้ำมันปาล์มแต่ไม่รวมถึงจุดรับซื้อในพื้นที่จังหวัดตราดที่จะเป็นลานเท และจุดรับซื้อของภาคเอกชน นอกจากนี้ยังมีการชี้แจงในเรื่องของการติดป้ายแสดงราคารับซื้อที่ชัดเจน ณ ลานเท จุดรับซื้อตามประกาศของคณะกรรมการว่าด้วยสินค้าและบริการ เรื่องแนวทางการแสดงราคารับซื้อผลปาล์มทลายและผลปาล์มร่วง ทั้งนี้จากการติดตามนั้นพบว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยเฉพาะความเป็นธรรมของเกษตรกรในการซื้อขายผลผลิต รวมทั้งมาตรฐานผลปาล์มที่มีเปอร์เซ็นต์น้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ 17% อย่างไรก็ตามการชี้แจงครั้งนี้มุ่งกำชับให้เกษตรกรนั้นตัดผลปาล์มขายพัฒนาคุณภาพให้ได้มาตรฐานงดเว้นการตัดปาล์มที่ยังอ่อน ซึ่งจะทำให้ไม่ได้ราคา